โอเคค่ะ ทีนี้มาต่อคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็คือเราจะเอา อ่าไฟล์ Sudoku ยี่สิบ เกมที่เราให้ ChatGPT ช่วยทำให้จากครั้งที่แล้วนะคะ เอาไปทำงานใน ในเอ่อ <clears throat> Canva ต่อ ทีนี้เวลาเอาไปทำก็คือเรากดดาวน์โหลดไฟล์นะคะ ดาวน์โหลดไฟล์จินนะดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ ซึ่งพอเราดาวน์โหลดไฟล์ปุ๊บไฟล์เนี้ยจะไปอยู่ในไฟล์งานดาวน์โหลดของเรา นะคะไปอยู่ในงานไฟล์งานดาวน์โหลดของเราอยู่ตรงไหนไปดูกันนะคะ ไปดูกันอะโอเค โอเค มาดูที่ไฟล์งานของเรานะคะ ก็มาที่เครื่องของเรา มันจะอยู่ที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ ทุกคน นี่ นี่คือดาวน์โหลดนะคะ นี่มาแล้วเห็นไหม Sudoku อยู่ตรงนี้อ่าหน้าจอใหญ่ๆจะได้เห็นนี่นะคะ ตรงนี้ก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ พอเรากดดับเบิลคลิกมานะคะเราจะเห็นไหมมีเกมที่เขามาให้มี index บอกเลยว่าเกมระดับง่ายยาก มีกี่เกมนะคะปานกลางยากเห็นไหมคะอ่ามีมาให้เป็นแบบนี้อะเกมหนึ่งเกมสองจนถึงเกมที่ยี่สิบนั่นแหละค่ะ นะคะ คือ เราสั่งเนี่ยเขาจะให้มาอันนี้เป็นเกมหลัก ที่มีตัวเลขศูนย์เนี่ยไว้ให้เติมนะคะ ตรงนี้คือเฉลยด้านเนี้ยคือเฉลย ด้านข้างขวามือเห็นไหมนี่คือเฉลย เห็นไหมคะเวลาเราเอาไปทำงานเราเอาตรงเฉลยนี่แหละนะคะอะยกตัวอย่างนะคะเราเอาไปทำงานคือเอาตรงนี้คลิกขวาเลยคอมนะคะ ลากคอมตารางทั้งหมดคลิกขวา ดับเบิลคลิกนะคะคัดลอก Copy แบบนี้ แล้วเราก็กลับไปที่ที่ไหนคะที่ Canva ของเรานะคะอ่าไปที่ Canva นะคะอันนี้ stop stop แชร์ตรงนี้ก่อนอะ อยู่ไหนอ่าเข้ามาที่ Canva ค่ะ อ่าแล้วก็คลิกเข้าไปที่ Canva เนาะ นะคะ เข้ามาที่ Canva นะคะ เราก็เลือกหา ebook นะ อย่างเงี้ย ebook cover page ebook cover อย่างนี้ก็ได้ นะคะ หรือจะพิมพ์นะคะ พิมพ์คำว่า ebook ก็ได้ แต่จินน่ะเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ จินเตรียมเอาไว้แล้ว นะคะ นี่มาอย่างนี้เลย อันนี้ปกขนาด ebook นะคะ เป็นเทมเพลต นะ จินเตรียมเอาไว้แล้วอะมาที่ Home ใหม่ นะมาที่ Home นี่นะคะ สมมติอันนี้ เตรียมเอาไว้แล้ว ซึ่งถ้าเรามีปก ที่มีรูปเราเตรียมเอาไว้ เราก็เอามาใส่นะ แต่วันนี้ พาทำตารางก่อน นะคะ นี่ เตรียมปกเอาไว้ วางเป็นคร่าวๆเอาไว้ว่านี่ปกนะคำนำนะสารบัญก็ใส่ไปบทที่หนึ่งบทที่สองนะ ซึ่งอันนี้เราจะมาทำเกมที่หนึ่ง ก็เลือกกระดาษมานะคะ แบบนี้ เป็นเกมที่หนึ่งอะ ใส่ตัวหนังสือบอกหน่อยว่าเป็นเกมที่หนึ่ง นะคะอะ เกมที่หนึ่ง เกมหนึ่ง นะคะแบบนี้นะ อะจับโยกขึ้นไปไว้ข้างบน เสร็จแล้วทีนี้ในเกมเนี่ยเราจะใส่อะไรข้างล่างเราก็พิมพ์ไป นะคะ สมมติว่าเราจะใส่ขั้นตอนการเล่นเป็นหน้าๆไว้ในนี้ก็ได้นะคะ วิธีการเล่น สมมตินะ วิธีการเล่นอะ เอาลงมาตรงนี้ อ่าฮะ ไซส์เราก็ตกแต่งเอาค่ะแต่ว่าตอนทำแรกๆอะจินยังไม่ได้ตกแต่งอะไรหรอกเราใส่ข้อมูลดิบเข้าไปก่อน แบบนี้นะคะเมื่อกี้เราทำยังไงมาคะ Copy มาแล้วเนาะจาก Excel เราก็มาก๊อปมาวางตรงนี้เลยนะคะ Place ลงไป เห็นไหมคะมาแล้วเนี่ย นะเอาเมาส์มาคลิกตรงในข้างในงานแบบนี้ให้ขึ้นกรอบแบบนี้มีจุดกลมๆแบบนี้อยู่ตรงมุม จับย่อค่ะจับย่อเห็นไหม จับย่อก็คือเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้แล้วก็ให้มันขึ้นลูกศรแบบนี้สังเกตนะคะแล้วก็ย่อเข้าไป นะคะ เราจะเห็นตรงนี้ค่ะที่เป็นสี่เหลี่ยมกากบาทแบบนี้จับโยกได้ตรงนี้ อะย่อเข้ามาหน่อยให้เขาไปอยู่ในกระดาษ นี่ นะคะขยับให้มันตรง อะเห็นไหมได้แล้วเนี่ย คลิก ขยับให้ตรง อ่าโอเคเสร็จแล้วทีนี้ เราจะทำตารางนะคะเราจะทำตาราง อะเดี๋ยวขึ้นไปอะ balance แล้วยังวิธีการเล่นอะเกมที่หนึ่งเอาตรงสือมาชิดมุมแบบนี้เหมือนกันก็ได้จะได้ดูเป็นระเบียบหรือยังไงก็ได้แล้วแต่เราจะจัดตกแต่งนะคะ อันนี้อะทำเป็นตารางอะขยายให้ใหญ่นิดนึงจะได้มองเห็น นี่นะคะได้แล้วเสร็จแล้วนี้เราจะทำเป็นตารางนะคะตารางในนี้อีกเพื่อให้เส้นมันชัดขึ้น นะเราก็คลิกพื้นที่ข้างในตรงนี้คลิกพื้นที่ข้างในตรงนี้แล้วเราก็คลิกตรงตรงไอเนี้ยค่ะกลมๆเนี่ยให้เขาขึ้นพื้นที่งานสีม่วงๆนี้ นะคะพอขึ้นพื้นที่สีม่วงๆแบบนี้เราก็มาที่ตรงข้างบนนี้ค่ะเขาจะขึ้นตารางมาให้ นะคะคลิกตรงตารางนี้เลือกอันนี้ เลือกอันนี้นะเห็นมืออยู่ใช่ไหมนะคะเปลี่ยนให้เป็นสีดำค่ะ ระดับความหนาของเส้นเอาเลขหนึ่งอ่าเลขหนึ่งได้แล้วอ่าคลิกเลย นะคะโอเคเอาแบบเส้นนะไม่เอาแบบปะแบบนี้เอาสีดำสีดำนะคะสีดำนะคะ อะเห็นไหมเขาจะชัดขึ้นกว่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้เป็นสีเทา อ่าแล้วเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาทำตารางเล็กๆข้างในเป็นช่อง นะคะนี่เวลาทำก็คือเอาเมาส์นะคะมาใส่ช่องแรก สองสาม ลงมาบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามเป็นเก้าช่อง กลับมาที่ช่องตารางแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะคะตีเส้นกรอบข้างในเขาให้เป็นเส้น แบ่งแยกที่ชัดขึ้น นะคะ เอาสีดำ โอเค อ่า เอาสีดำ เอาเส้นระดับสอง ค่ะปึ๊บ ไหมมันจะเป็นเส้นดำเห็นไหมคะดำกว่าปกติ ทำไปแบบนี้ค่ะ ทีละช่องให้ครบเก้าช่อง ก่อน นะคะ เราจะได้แบบว่าค่อย Copy ไปเป็นเฉลยเป็นเกมอะสองนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีสีเทาด้วยอ๋อใช่เห็นไหมเราก็ต้องมาทำให้เป็นสีดำทั้งคู่ก่อน นะคะเอาเส้นให้เลขสอง สีดำกรอบสี่เหลี่ยม ดูซิอ่าเห็นไหมคะอ๋อแต่มันมีข้างในเป็นเส้นแบบนี้ด้วยไม่เอากดย้อนกลับ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเฉพาะเส้นกรอบให้เป็นสีดำเข้มนะคะ กรอบแบบนี้ เอาสีดำนะคะ ระดับสองนะคะ อะเนี่ย ได้แล้วโอเคอีกทีนึง นะคะกรอบนี้สีดำความเข้มของเส้น สองอะสีดำนะคะ อะเต็มดำแล้วปึ๊บ ปึ๊บ อะเข้มแล้วเห็นไหมคะ อะทำอีก เอาข้างบนเดี๋ยวเนาะนี่ นะคะ กรอบสีดำ ระดับสองนะคะ ให้เป็นสีดำกรอบ นะคะอะเอาให้เต็ม กรอบ สีดำเส้นระดับสอง อะอย่างนี้ ดำไหม อืม เอาใหม่ เก้าช่อง เลือกตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็เป็นสีดำเส้นระดับสอง อีกทีหนึ่งค่ะเพราะเมื่อกี้มันเป็นสีเทา อุ้ย อีกทีหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กรอบนี้ให้เป็นม่วงบางๆอย่างนี้นะคะ มันถึงจะอยู่ที่คำสั่งนี้ แล้วก็เลขสอง โอเคดำแล้ว นี่ เส้นเลขสอง เป็นให้เป็นสีดำทั้งหมด กรอบนี้ กรอบนี้ นี่นะคะอะอีกใกล้จะเสร็จแล้ว อ้าว อ่า อ่าโอเค กรอบนี้ สีดำ สีดำนะคะเส้นระดับสอง สีดำ แล้วกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าต่อมา เหมือนกันนะคะ เส้นสอง ก็กลับมาเช็คให้เป็นสีดำด้วยนะ อ่ากรอบนี้ อืม สีดำเส้นเลขสอง สีดำปึ๊บ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นะ อันนี้คือเกมที่หนึ่งเอาไว้ตรงกลางดีกว่า อะ เกมที่หนึ่ง อืม เกมที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ นะคะ จะขยับตรงนี้นะ อะ เกมที่หนึ่งเสร็จแล้ว นี้พอเราได้เกมที่หนึ่งแบบนี้นะคะ อะ มาตรงนี้นะคะ grid view ฟึบ เราจะเห็นเกมที่หนึ่งมาแล้ว เราอยากได้ทั้งเกมที่หนึ่งแล้วก็เฉลยใช่ไหมคะ เราเลือกตรงเกมที่หนึ่งแล้วกด duplicate อ่าทำซ้ำมาอีกอันหนึ่ง อันหนึงมันจะเป็นเกม อันหนึงจะเป็นเฉลย อันที่สองเราให้เป็นเฉลยเราก็คลิกเข้ามาที่เฉลยค่ะ แก้ตรงนี้ให้คำว่าเป็นเฉลยก่อน เฉลย อ้าวพิมพ์ผิดเฉลย เฉลยหนึ่ง เฉลยนี่เราไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องลบตัวเลข เรากลับมาที่เกมหนึ่ง นะกลับมาที่เกมหนึ่ง เมื่อกี้มันมีทั้งเกมหนึ่งและเฉลยแล้วเห็นไหมคะ เหมือนกันเลยสองอันเนี้ย เราเลือกอันนี้เป็นเกม เกมเราก็ต้องลบออกเป็นบางตัวถูกไหม สมมติลบ คลิกตรงเลขสามกด delete เราอยากลบตัวไหนออกเราลบออกเลย นะคะ เราลบออกเลยเพื่อให้คนเล่นเขาเป็นคนเติมตัวเลขเอง นะคะ เนี่ยลบได้เลย โอเคไหมนะคะ นี่ นะคะลบเลย ลบตรงไหนก็ได้ นะคะ เดี๋ยวพอเขาไปเล่นเขาก็จะเติมของเขาเอง อ่า อย่างเงี้ย ได้แล้ว อะ มาดูกันอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ มันจะมีเกมหนึ่งเฉลยหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็ทำเกมที่สอง เกมที่สองถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำ template อันนี้เอาไว้แล้วว่า มีเกม มีวิธีเล่น แล้ววิธีเล่นเราก็จะพิมพ์เหมือนเดิม เราก็ Copy หน้านี้ duplicate ขึ้นมา เป็นหน้าที่สอง แต่มันเราจะไปเปลี่ยนเป็นเกมที่สอง เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกมที่สอง อ่า เป็นเกมสอง นะคะ อันเนี้ยมันเป็นของเก่าของเกมหนึ่งใช่ไหม เราก็กดคลิกข้างใน นะคะ มันจะมีคำว่า delete เป็นถังขยะ กด delete แล้วเรียกเลือกคำว่า delete sheet มันก็จะเป็นเกมแบบนี้ ก็จะเหลือตรงนี้แล้วก็เหลืออันนี้วิธีการหนึ่งสองสามสี่ห้าที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะ เราก็ไปเอา ตารางอันนี้อยู่ที่ Excel นะคะ ไปที่ Excel อีกทีหนึ่งกดหน้านี้มา เอา Excel ที่ ให้ เอ ไอ ทำเกมให้ เมื่อกี้เรา เอาเกมหนึ่งไปแล้วตรงนี้เนาะ นี่เกมหนึ่งนี่เรามาเอาเกมสองตรงนี้นะคะ เราก็มาเอาเกมสองเอาตรงเฉลยนะ ลากคอมแบบนี้นะคะ แล้วก็ Copy ค่ะคัดลอก เวลาคัดลอกเขาจะขึ้นแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นประวิ่งวิ่งแบบเนี้ย อันนี้คือคัดลอกเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ชัวร์คัดอีก นะคะ พอคัดเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปทำงานที่ Canva นะคะ แบบนี้นะคะ คลิกขวาวาง ไหมคะจำได้นะ คลิกในพื้นที่อีกทีหนึ่งขึ้นกลมๆแบบนี้ย่อลงไป นะคะ ย่อลงไป จับโยกเข้ามา จับโยกเข้ามา ย่ออีกทีหนึ่งนะคะ ย่ออีกทีหนึ่งจับโยกเข้ามา โยกเข้ามาให้อยู่ในพื้นที่ นะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ นี่เกมที่สองนี้ ทำยังไงคะทำตารางค่ะ คลิกตรงนี้ นะคะคลิกตรงนี้ คลิกอีกทีหนึ่งตรงกลมๆ ถ้ามันขึ้นแค่เป็นเส้นปะแบบนี้ งานมันจะอยู่ เวลาเราแก้ไขมันจะแก้ไขแค่ช่องสีม่วงๆเลขสามนะคะ ฉะนั้นเราต้องมาคลิกตรงกลมๆนี้ให้ขึ้นพื้นที่สีม่วงทั้งหมดนี้เพื่อไปทำตารางตรงนี้ ทำเส้นตารางนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เออ เลือกความหนา มันจะตั้งให้มันอัตโนมัติเป็นหนึ่งอยู่แล้ว อย่างเงี้ย นะคะ เห็นไหม ตารางก็จะขึ้นเป็นเส้น สีดำเลขหนึ่ง ความเข้มของเขา เรามาทำทีละ เก้าช่องเล็ก ตีเป็นเส้นตารางกรอบนี้ให้มันเป็นเส้น หนาขึ้นมา สีดำนะคะ ระดับสอง นี่ นะคะ ดูซิ นี่เห็นไหมคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้ อ่า โอเคนะคะ ทำได้นะ ทำได้นะ นะคะ อ่า เลขสอง ถ้ามาคลิกเลขสองแล้วมันขึ้นครึ่งครึ่งแบบนี้ ให้จิ้มอีกทีหนึ่งให้เป็นสีดำทั้งหมด มาจิ้มตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้เกมที่สองนะ ฟึม นี่ เลขสอง อ่ะ มันขึ้นครึ่งครึ่ง เอาเป็นสีดำนะคะ จิ้มอีกทีหนึ่ง อ่า โอเค เห็นไหมคะ นี่นะ ทำไปแบบนี้ให้เสร็จ นะคะ บริหารสายตาไปนะคะ อึ๊บ โอเค นะคะ แบบนี้ อาทำจนเสร็จ อ้าว ช่องนี้ลบไปซะงั้น เดี๋ยวขอโทษค่ะ อีกทีหนึ่ง อึ๊บ มันเป็นครึ่งเทาๆอยู่ มันก็เลยลบข้างบนไป อีกสองสีดำนะคะ อ่า โอเค มาแล้วเนี่ย ช่องนี้ ทำอันนี้ให้เสร็จ นะคะ อ่า เปลี่ยนเป็นสีดำก่อน ไม่งั้นเขาจะไม่ขึ้น ค่ะ อีกสอง มันเป็นสีดำ นี่ค่ะ พอทำตารางอันนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ Copy ค่ะ อันนึงเป็นหน้านึงเป็นเฉลย อีกหน้านึงเป็นเกม หน้าเป็นเกมเราก็ลบลบตัวเลขออก นะคะ ตัวเลขที่อยู่ในช่องออก ตามใจเราเลยนะคะ เราอยากลบแบบไหนตัวไหนออก เพื่อให้คนเล่นเขามาเติมตัวเลขเอง <coughs> อ่า ปึ๊บ อะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เกมสองอะไปดูที่ grid view นี่เกมหนึ่งอยู่นี่อ่าเกมหนึ่งกับเฉลยหนึ่งซึ่งถ้าเราจะเอาเฉลยหนึ่งเนี่ยไปเป็นบทที่สี่เราก็ทำหน้าขั้นตรงนี้เอาไว้ว่าบทที่สี่เฉลยก็ได้แต่เพื่อไม่ให้เป็นการงงนะคะว่าอันไหนเฉลยแล้วไม่เฉลยเรามาต่อกันไว้เป็นเกมที่สองตรงนี้ อ่าแล้วพี่ก็ จิ้มตรงนี้ให้มันขึ้นกรอบม่วงๆแบบนี้มันจะเห็นถังเห็นถังขยะคือลบทิ้งเห็นแบบนี้คือ Copy นะคะ Copy เพิ่มเป็นเกมที่สอง ตรงนี้จะเป็นเฉลย นะคะก็เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืม อ่าแผ่นนี้เป็นเฉลย เฉลย เฉลยสอง นะคะ อ่าเห็นไหมเฉลยสอง นี่เฉลยสองอยู่นี่อันนี้เกมสองงั้นเกมสองทำอะไรคะไปลบตัวเลขออกนะคะเพื่อให้มันเป็นเกมให้เขาเล่นอ่าสมมติลบออกเลยอันนี้สามช่องไปเลย delete อ่าช่องนี้ อ่า โอ้เอาใหม่กลับคืนไป อ่าเอาช่องนี้ delete ช่องนี้ delete delete นะคะอันนี้สมมุตินะ อ่า อ่าลบออกไป เพื่อที่จะให้คนเล่นเขาเติมเองนะคะได้ฝึกสมองเขานะคะอะเรียบร้อยเนี่ยเกมสอง เห็นไหมคะ เกมหนึ่งเฉลยหนึ่งเกมสองเฉลยสองอยู่นี่ นะคะ อ่าอย่างนี้ นะคะอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะโอเคนะตามนี้นะคะแล้วเดี๋ยวลองทำดูก่อน นะแล้วส่วนอื่นๆที่เติมแบบแตกตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำได้เลยตามอำเภอใจเราเลยแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจแล้วน่าพี่ยังทำไม่ได้มันติดตรงนี้แหละนะคะลองทำตารางนี้ก่อน นะโอเค เดี๋ยวติดอะไรตรงไหนค่อยทักมานะคะสำหรับคลิปนี้ไปนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ